โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในอ่าน <laughs> เสียงพูดเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมใน ARNIE TH นะครับและในวันนี้เราก็อยู่ในเกม เล่นมูนี่แล้วเหรอ ไม่ใช่เกมเราอยู่ในเกม Extra Life Zombie เนี่ยนะครับนะอ่าฮะ ซึ่งก็มาต่อกันในเกมนี้อีกแล้วนะครับนะซึ่งในคลิปล่าสุดของเกมนี้คือผมได้ทำการเล่นตัวละครตัวสุดท้ายของเพจหนึ่งไปนั่นคือเฟียนเซ่นั่นเองครับนะซึ่งคลิปนี้เราจะมาต่อตัวละครเพจที่2กันเลยนะครับนะตัวละครหน้า2เนี่ยก็มาเริ่มตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือชายผู้ที่มีพระนามเดิมว่าจีโน่ไว้นะครับจีโน่ไว้โอเคจีโน่ชื่อเพื่อนกูเอง <laughs> นะเดี๋ยวนะชื่อจีโน่ไว้แต่ตัวนี่สีแบบว่าผิวเป็นคนผิวสีนะครับนะไปเราเลือกเล่นกันเถอะไหนกูขอดู stat หน่อยซิว่าของดีแค่ไหน strength 75% toughness 75% speed 75% skill 55% โอเคกายภาพมึงสมบูรณ์แบบโอ้โหโคตร balance ไหนเฮีย balance จัดแต่ skill เรื่องทักษะนี่คือไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ลองดูซิว่าของดีแค่ไหนเชียวชิฉันได้ตื่นมาที่ไหนก็ไม่รู้ฉันเป็นเกย์ดูได้ง่ายๆสีกางเกงของฉันเป็นสีม่วงสีม่วงมันเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นเกย์ใช่แล้วไอ้เหี้ยกูพากเหี้ยอะไรของกูเนี่ยหยิบโค้กก่อนเชื่อว่าจีโน่ไว้ต้องชอบแดกโค้กกันเองครับนะโคคาโคล่าโอ้ factory นี่ไงเลื่อยไฟฟ้ากูเลื่อยยนต์ของดีของดีของเด็ดของแจมนี่เรามาอยู่ hangar นะครับนะทุกคนสถานที่ที่มีอาวุธเยอะแล้วก็มีซอมบี้เกย์ด้วย โอ้โห ปาระเบิดใส่มอไซค์แล้วก็เกิด combo ระเบิดนรกนะครับนะทุกคนเกิดเพลิงไหม้แถมซอมบี้ก็หัวหลุดภายใน one shot เดินเองเรานี่มันตึงจริงๆโอ้ไอซอมบี้เอ้ยไอนี่มันไอดีเอโกซีซ่านี่หว่าใช่ไหมถ้ากูจำไม่ผิด เอาไม่บึ้มงั้นกูเลื่อยปั่นเลยไหนลองดูซิระเบิดจะดีแค่ไหนบึ้มไหมโอ้ยมีบึ้มกวนโอ้ยเหี้ยโอ้โห กูว่าแล้วสักวันหนึ่งไม่ต้องเป็นอย่างนี้ โอ้ยเจ็บหน้าเจ็บตาจีโน่ไว้กูไอ้เหี้ยเอ้ยต้องชดใช้เพราะมึงเลยไอ้เหี้ย เรียบร้อยร้องเลยมากินเนื้อหน่อยดิ เอาเหี้ยเนื้อสุกแล้วมันกินเร็วเชี่ย นี่ไงมีช็อกโกแลต กินช็อกโกแลตไม่ดีนะจ๊ะเขาบอกว่ากินช็อกโกแลตแล้วผิวจะดำ แต่ตัวกูตัวละครกูนี่ไม่ต้องกลัวผิวดำไอ้เหี้ย กินช็อกโกแลตเรื่อยๆนะครับนะ เราเป็นคนแบบสีเข้มอยู่แล้วไง ซึ่งมันเท่นะเอาจริงมันไอเนี่ยไอตัวละครจีโน่ไว้ดีไซน์มันผมว่ามันเท่นะมันขัดไอตรงกางเกงมันไอเหี้ยกางเกงสีแบบสีม่วงสีเกย์อ่ะคือแบบ ไม่ใช่อะไรนะแต่คือแบบกูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสีม่วงอยู่แล้วอะตามปกติแล้วมึงดูตัวกูดิมึงดูมันเข้ากันตรงไหนวะมันอาจจะเข้านะ แต่ว่าแม่งขัดใจกางเกงแม่งสีแบบแสบตาไปนิดนึงอะ ถ้ากางเกงแบบสีน้ำเงินแบบว่าเป็นสีกรมน่าจะดีกว่า นะโอเคไหนฟันถังหน่อยสิโอ้โหหาเรื่องใส่ตัว ถังดับเพลิงแยกออกมาจากถังน้ำมันอีกทีหนึ่งมึงเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงถามก่อน โอ้โอ้ยโอ้โหมีกากเลือดด้วย ตัวเรากายภาพสมบูรณ์ก็จริงเอ้ยไม่ใช่สมบูรณ์อะไรนะสมดุลbalance นะครับนะกายภาพ balance จริง แต่แค่ 75%ทั้งหมดมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะแข็งแกร่งอะไรนะครับนะ ทักษะก็น้อยด้วยเฮียใช้อาวุธแบบแทบไม่เป็นแล้วมั้งตัวเนี้ยโดยเฉพาะปืน เฮ้ย ไอ้ witch doctor ไอ้อ้วน <laughs> มันอ้วนตรงไหนวะ มันเหลือแต่กระดูกแล้วไอ้เหี้ย <laughs> โอ้อันนี้แบบถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบถ้าด่าไปโดนใครก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ไม่ได้ตั้งใจอะตอนนี้เราก็อยู่กันในสถานที่ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหานะครับนะงานวัดนั่นเองครับนะ ซึ่งมีซอมบี้พระสงฆ์กำลังจะแดกผู้หญิงอยู่ เราต้องเข้าไปช่วยนะครับนะ ไหนดูซิปาระเบิดบึ้มไหมต้องบึ้มดิ เฮ้ยเฮ้ยอีกนี่เจซามูไรเหรอฮะโอ้โหเลื่อยแม่งโหดว่ะ แบบเลื่อยผมว่าเป็นอาวุธที่โหดที่สุดในเกมนี้แล้วนะเลื่อยยนต์เนี่ยแม่งโกงจัดอะปั่นทีหนึ่งแม่งเหมือนไส้แม่งจะกระจายออกมาแล้วอะ ร้องเลยไหนขี่ม้าหน่อยดิโอ้ยขี่ม้า วิ่งชนซอมบี้ให้หมดเลยอุ้ยกระแทกเข้าไป เรียบร้อยอย่าให้ม้าดีด มาสแปมทีบเออเออเออนี่ ผมว่าม้ามันก็โหดดีเหมือนกันนะ ถ้าคนแบบใช้แรงงานสัตว์เป็นอ่ะอุ้ยโอ้โหแล้วกูโดนลากลงมา ไอ้ซอมบี้ถือพลั่วเดี๋ยวกูวิ่ง เฮ้ยมันกัดคอกู เอาอีกซอมบี้เด็กเปรตเฮ้ยโอ้กูไม่ได้โดน มันไม่ใช่ความจริงมันคือความฝัน กูไม่โดนเลยทั้งนั้นปืนน้ำแข็งแช่แม่งเลยโอ้โห <laughs> ผู้หญิงไม่โดนแช่รัวๆเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย แช่แข็งซอมบี้เรียบร้อยเอ้ยเสือแม่งลากซอมบี้ไปไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งลากไปไหนของมึงเนี่ยไอ้เสือแช่แครอทเลย แครอทแต่งสี <laughs> เกี่ยวเหี้ยอะไรแครอทแต่งสี โอ้ยนายอึดกว่าฉันนะไว้ ฉันไม่ต้องการอะไรจากนายอีกแล้ว เรื่องมึง กูอุตส่าห์ช่วยแล้วน่ะ กูทำอะไรมึงก่อนถามจริง อ๋อ เออ ใช่ เพิ่งนึกได้ เมื่อกี้กูยิงปืนน้ำแข็งใส่มัน โอ้ยขอบคุณที่ช่วยฉันนะจีโน่ไว้ เป็นพระคุณมากเลย จากอีเจ๊ มึงว่ามันเรียกว่าช่วยแต่ว่า กูก็ทำเพื่อตัวกูเองล้วนๆเลยนะ การฆ่าซอมบี้ การทำร้ายซอมบี้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของกูอยู่แล้วปลา เอ้ย ไม่ใช่ปลา เอาเลื่อยฟันไป โอ้ย baby มา ฟันเข้าไป ฟันเข้าไปอีก เอาให้ตาย ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำเหรอพวกมึงอ่ะซอมบี้แครอทแต่งสี ไอ้นี่ไอ้บิ๊กไบค์นี่ก็เหมือนกัน บิ๊กไบค์เฮียอะไรอะ <laughs> กูก็สรรหาเรียกมันอ้าวเดี๋ยว ไอ้เจนี่มันเป็นซอมบี้ตอนไหนวะ เดี๋ยวกูจะฆ่ามึง เฮ้ยเอาแม่งเอาขึ้นมาเอาแล้วกูฟันไปโดนมันพอดี มันก็เรียบร้อย ไปสู่สุคติซะเถิดเฮ้ยกูเริ่มหิวแล้วแถมหนาวด้วยตอนนี้ว่าไปตัวละครเรานี่กางเกงสีม่วงเหมือนเกย์ใช่ไหมนี่สีรถมึงดูซะก่อน สีกางเกงว่าเกย์แล้ว สีรถเกย์กว่านะครับทุกคน โอ้โหสีม่วง โอ้โหโอ้โห เหยียบให้เละไปเลย ชนผู้หญิงไม่สนเป็นไง โลกนี้มันไม่มีกฎหมายอะไรทั้งนั้นไอ้พวกโง่ เอาส่งอาหารมาให้กู โอ้ยมึงขับรถภาษาอะไรดูทางบ้างดิ มึงนั่นแหละมันมายืนบังทำไมไอ้เหี้ยรู้ทั้งรู้ว่ารถขับมามึงก็ไม่หลบด้วยนะ เอาไอ้เหี้ยตายยังวะเมื่อกี้ น่าจะตายแล้วมั้งอ๋อเฮ้ยไม่ตายเหรอวะเฮ้ย <laughs> ขาขาดหนึ่งข้างแขนขาดสองข้างเป็นทั้งก้อนแล้วมึงยังอยู่อีกไอ้ผู้หญิง มึงอึดเกินไปนะ เอาเรียบร้อยตายจริงอันนี้ โอเค ตัดหัวด้วยเดี๋ยวเผื่อมันติดเชื้อแล้วแบบฟื้นขึ้นมาเป็นซอมบี้มาแดกกูมันไม่คุ้มนะครับนะ เพราะฉะนั้นย้ำไว้เสมอว่าเวลาฆ่าใครเสร็จก็อย่าลืมฟันที่หัวด้วยนะ อุ๊ยปวดขี้ชิบหายแล้ว กูต้องทำลายใบไม้ ใช่ เดี๋ยวเอารถชนใบไม้ดีกว่า เพราะว่าเวลาที่เราปวดขี้นะครับทุกคนเราไม่สามารถที่จะ กดใช้ item ได้นั่นเองปาไปหยิบใบไม้มาเช็ดขี้ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมันไม่ออกทางไหนวะถามจริงใบไม้ไม่เปื้อนเนี่ยนะกูนี่อึ่งเลย มาอีกโดนัลด์ทรัมป์ใช่บอกว่าน่าจะใช่แหละ หน้าตาแบบนี้ทรงผมแบบนี้มีอยู่คนเดียวนะครับนะ หัวทองทองแบบว่าเหมือนเป็นผมแบบมีสไลด์ได้นะครับนะเออ กูก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะที่เรารู้คือมึงก็ตายไปซะเถอะเป็นซอมบี้ไปแล้วก็แล้วแล้วกันไปอะนะโอเค ไปสู่สุคติซะนะ นี่จีโน่ไว้มันก็ใช้ได้นี่หว่า สรุปคือเกมนี้กูจะเล่นเรื่อยทั้งเกมเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปหาปืนดีกว่า นี่ไงไอ้ชาย ปืนที่แม่นยำที่สุดในเกม ลูกโม่ปืนรีวอลเวอร์นั่นเองครับนะ ดูซิว่า skill 55%มันจะความแม่นยำจะน้อยขนาดไหน เมื่อลองใช้ปืนที่แม่นที่สุดในเกม ปุ้งเอ้ยก็ได้อยู่นะ ยิงเข้าปาก ปุ้ง โอ้ แหม่เกิดมาแพ้ผู้หญิงโดนล็อกคอ โอ้โหขี้ลุม โอ้ขี้ลุม โอ้ยเนาะโอ้ยหน้ากูแหกหมดแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยเอ้า โอ้โหแม่งนอนเองเลย สงสัยจะง่วง แต่อีเจเนี่ยเฮ้ยเอ้าอีเจอ้วนมึงมานี่ <laughs> มันอ้วนอีกแล้ว กูจะด่าทุกคนอ้วนเลยใช่ไหมเฮ้ยฉันว่าฉันมีค่ามากกว่าแกอีกนะจีโน่ไว้เรื่องมึงเหอะเฮีย ไม่สน กูจะลองปืนกับ skill 55%ว่ามันจะขนาดไหน โอ้โห โอ้โอ้โห กูว่ากูยืนตรงแล้วนะ ไหนดูเงาที่พื้นดิ ปุ้ง เออมันต้องตรงจริง ๆ แล้วก็ใกล้จริงๆอ่ะเขานะทุกคนถึงจะยิงโดนโอ้แล้วยิงโดนแล้วแทบไม่เข้าไม่มีประโยชน์เลยนะเรียบร้อย อ่ะไหนลองลากคมดิหวีลากคมลากคม เออ ขาขาดอยู่ได้อุ้ยเฮ้ยยาว กูว่ากูไม่เล่นปืนละเชียนี่ กูว่ายังไงเลื่อยก็น่าจะตอบโจทย์ที่สุดสำหรับตัวนี้ครับนะ เพราะจีโน่ไว้มันเน้นกายภาพสายระยะไกลมากกว่าไง แถมก็วิ่งค่อนข้างจะเร็วนิดนึงอะนะ แต่ skill มันไม่ค่อยดีไง เออ ถ้าใช้อาวุธจริงเนี่ยก็ปืนไม่แนะนำเลยสำหรับจีโน่ไว้นะครับนะ เออเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องแทงมาแล้วล่ะจังหวะนี้ กูฟันไปทั่วเอ้ยไอ้ซอมบี้ทหารโง่เฮ้ยเราไม่ได้เริ่มสงครามนะ แต่แน่นอนว่ามันไม่มีใคร happy ด้วยที่นี่ ใช่แล้ว โอ้ยโหกูโดนยิงโอ้ยหืยกูอึดเป็นไง โอ้โหกูมึงอย่ายิงซ้ำกูอีกมึงโหดจังวะได้ กูเอา double barrel สวนแม่งเลยแล้วกัน เอาไหมล่ะไอสัตว์เฮ้ยจีโน่เอาอะไรจีโน่อีกแล้วมึงเป็นอะไรกับจีโน่เนี่ยฮะ มึงเอาไหมฮะมึงเป็นอะไรกับจีโน่มึงเรียกจีนงจีโน่เลยกูยิงแม่งยิงโอ้โหยิงไม่โดนสักนัด ยิงไม่โดนกูเล็งก่อนเรียบร้อย ยิงเข้ากลางอก ฉันเข้าใจนะว่าโจฟาลคอนเขาแบบว่าอะไรเป็นเพื่อนเฮียอะไรสักอย่าง กูก็ไม่รู้กับมึงหรอกไอ้เฮียกูไม่เข้าใจกูไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำเดี๋ยวกูว่ากูฌาปนกิจแม่งให้หมดด้วยน้อยหนาลูกนี้เนี่ยแหละ ตายให้หมดซะมึงเรียบร้อยเดี๋ยวกูซ้ำให้ โอเค เรียบร้อยไอ้แค่นี้ตายแล้ว <laughs> เรียบร้อย ตายซะ อยู่ไปก็ลกโลกไอ้เหี้ยมึงก็ได้อีเจพยาบาลเรียบร้อย มึงเฮ้ยเฮ้ยอีนี่นี้ เฮ้อ รู้หรือยังว่าใครเป็นใคร เฮ้ยอาจู โอ้ยเนาะอุ้ยอะมึงก็สู้ระยะใกล้ โอ้โหกัดคอกู โอ้โหโอ้กูร้องโอดครวญ โอ้ผมว่าผมปิดคลิปได้แล้ว โอเค ปิดคลิปได้จริงๆ ตายพอดี <laughs> เออนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมนะแล้วก็กดตาม เอ้ย กดติดตามเพื่อสนับสนุนเจ้าผมนะครับนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีผมบ๊ายบาย ก็โอ้โหโคตรวายป่วงเลยสำหรับการเล่นตัวจีโน่ไว้นะครับนะ โอ้โหมึงก็ มึงจะเอาให้กูตายถึงไหนถามจริง กูเป็นซอมบี้นี่กูยังไม่เรียกว่าตายหรือ ชี